นี่ยังก็เบิ่งเอาว่าคนเขาเอ้ย มึงจักกันเสียเลยเอ้ยมึง
หวัดดีหน่อย หวัดดีหน่อยจ้า หวัดดีหน่อยจ้า ลำไยหวัดดีกินอ้อยเด้อจ้า ขอบคุณเอฟซีใจบุญสู่สุคนที่สนับสนุนอ้อยให้น้องลำไยได้มีกินเด้อจ้า ขอบคุณสู่สุคนจ้า เบิ่งลำไยกินอ้อยเด้อจ้า ได้อ้อยมาให้น้องลำไยกินสลับกับสับปะรดแล้วเด้อจ้า เลิกแล้ว ถ่ายน้องลำไยให้เบิ่ง น้องมีอาหารกินแล้วค่ะ เบิ่งน้องกินอาหารเด้อจ้า กินอ้อยเป็นตาแซ่บเนาะ <laughs> น้องลำไยก็ได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องลำไยกับลีซอนี่เด้อจ้า เบิ่งน้อง เบิ่งน้องงาม เบิ่งน้องสูง เบิ่งน้องสง่า เบิ่งหุ่นน้องเด้อจ้า ก็บ่มีหยังสินำเสนอสิกล่าว ก็ขอบคุณทุกๆ คนที่ใจบุญสนับสนุนน้องเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ถ่ายมาให้เบิ่งว่าได้ตัดอ้อยมาให้น้องกินแล้วเด้อจ้า เป็นยังบุญที่ได้มาพ้อพ่อแม่พี่น้อง ที่ซอยสนับสนุนน้อง ให้มีอยู่มีกิน ขอบคุณหลายๆ เบิ่งน้อง ชมน้องเด้อจ้า สิถ่ายเอามาให้เบิ่งเป็นระยะระยะ ว่าน้องมีความเป็นอยู่ดีขึ้นส่ำใด ขอบคุณคุณพ่อนิสา น้องกุ๊ก แล้วก็น้องบีที่สนับสนุนน้องเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ให้บุญกุศลในเทื่อนี้นำส่งนำยู้ให้ประสบความสำเร็จสู่ๆ อย่างเด้อจ้า ขอบคุณจากใจคนเลี้ยงช้างจ้า ขอบคุณผู้ใจบุญสู่ๆ คนนำเด้อจ้า ที่กดไลค์กดติดตามให้น้อง ได้อยู่ในสถานะปานนี้จ้า ขอบคุณหลายๆ ที่เป็นแรงเชียร์แรงใจ ให้น้องลำไยกับลีซอ จนฮอดซุมื้อนี้จ้า ขอบคุณจากใจอีหลีเด้อจ้า นำเสนอน้องมาให้เบิ่งว่าน้องดีขึ้นคัก เออ กินเป็นตาแซ่บคักอีหลีเนาะ มื้อนี้กินอ้อยหมดมื้อละมื้อนี้ ขอบคุณที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจ แรงใจบ่ได้ขาดเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่กดเบิ่งน้องลำไยกับลีซอ ในช่องพายลีซอ ขอบคุณเด้อค่ะ บริเวณที่อยู่ บรรยากาศดีดีมื้อนี้ บ่ฮ้อน เบิ่งบ่จืดจักเทื่อกับลำไยกินอาหาร เข้ามาให้ได้รับชมนำกันเด้อจ้า ถ่ายน้องมาให้เบิ่ง เบิ่งนำกันเป็นหมู่กันเด้อจ้า เบิ่งเพิ่นยกขาขึ้น กินแบบมีความสุขคักน้องลำไยเฮานี่ ถ่ายให้เบิ่งว่าน้องกินอาหาร น้องมีความสุข ก็สินำเสนอเรื่อยๆ ฮักลำไยโดนๆ เด้อจ้า ฮักลีซอโดนๆ ขอบคุณหลายๆ ที่กดติดตามให้กำลังแรงใจน้อง คอมเมนต์เข้ามา ขอบคุณหลายๆ ที่เป็นแรงใจ แรงสนับสนุนน้อง กินแบบมีความสุขคักอีหลีน้องลำไยเฮานี่ มื้อนี้ก็สินำเสนอเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า เพราะว่าเห็นให้ขนอันอ้อยเข้ามาให้น้อง ก็เลยอยากถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งว่าเพิ่นได้กินอ้อยแล้วจ้า ก็กราบขอบคุณซุผู้ซุคนเด้อค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนให้น้องได้มาฮอดจนมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆ จากใจคนเลี้ยงช้างค่ะ